วยแล้วเพราะว่าเรามีธุรกิจหลายอย่าง
ใช่ เราเป็นในหัว
อุ้ย
เป็นนายหัว
เป็นในหัวแล้วตอนนี้
ในหัว
เออ น่าจะ
อุ้ยตัวอะไรจริงพูดไม่ออก
น่าจะมีน่าจะมีหน้าที่เยอะ
สาธุ เออต้อง
อ๋อขอบคุณครับ
เออสาธุเออสาธุว่า
รับพรนะคะเออ
ครับขอบคุณครับคือเรามีงานเยอะมากกว่าครับ
รวย
เออ
เอ่ม จริงๆมีอะไรเยอะๆเนี่ยมันก็มีรายจ่ายเยอะเหมือนกันครับ
อ่า
อืม
มันก็ ช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวครับเราก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแล้วก็อาจจะต้องพัฒนาตัวเองให้ไวขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่างตอนนี้สร้างไปไกลยังครับสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้
อืม
ก็
ครึ่งทางยัง
ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะครับ
อืม
ก็เหมือนเราก็ค่อยๆแบบค่อยๆสร้างตึก <laughs> แบบชั้นหนึ่ง
เออ
อ่ะอ่ะขยับ
ชั้นสองอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ตอนนี้ถึงชั้นไหนแล้วถ้าเปรียบเป็นตึก
ตึกมีกี่ชั้นนะของเราอ่ะ
ตึกมีกี่ชั้น เราอะตั้ง เราตั้งใจสร้างกี่ชั้น
สี่สิบชั้นเหรอ
เพิ่งเพิ่งขึ้นชั้นสอง
ร้อยชั้นหรือเปล่า
โอ้
เอง
โอ้โห
ยเคน
เออ
ใช่คือ คือมันต้องใช้เวลาครับหลายๆอย่างใช่มัน ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย
เรามี set standard ไหมธุรกิจว่าเราต้องทำเป้าให้ครบร้อยล้านสมมติอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็จริงๆก็มี set standard
เออ
จริงๆเซตไม่ได้เซตไว้สูงครับแค่เซตให้
ค่ะ
ให้มีกำไรก็ก็พอแล้วอะไรเงี้ยครับเรา เราค่อยๆไปดีกว่าถ้าเราแบบ เราก็ไม่อยากกดดันตัวเองเยอะไม่อยากกดดันกับน้องๆในทีมเยอะอะไรเงี้ยก็ไป ไปให้มันได้แล้วก็มีไอเดียใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆผมว่าอย่างเงี้ยโอเคแล้ว
ตอนนี้ดูแลกี่กี่ตัว
กี่ธุรกิจ
สำหรับธุรกิจเรา
ธุรกิจเรามีทั้งหมดกี่อย่างอะทุเรียนสวน
อ่ามีสวนครับ แล้วก็มีเคนภูปัง
เรียน อ่า
ปัง
แล้วก็กำลังจะมี อีกอีกแบรนด์หนึ่งที่เกิดขึ้นมาใช่ครับ
แบรนด์หนึ่งกำลังจะเกิด
เร็วๆนี้เร็วๆนี้
อ่า
ก็คร่าวๆประมาณสาม
ประมาณสาม
สามหลักๆที่เหลือ
ครับ แล้วก็ถ่ายซีรีส์
อ่า
ถ่ายซีร
ใชี
ส์ไม่ทิ้งงานแสดง
่ ใช่ครับก็ก็ ยังมีอีกเยอะเลยครับที่ที่จะต้องถ่ายเร็วๆนี้ครับ
อ่า
อืม
แต่เคนภูปังนี่คือมันคืนทุนยังเคนปัง
เคนภูปังเหรอครับเคนปังคืนคืนทุนแล้วครับ
คืนทุนแล้ว
ใช่ครับ
กี่กี่สาขาในในทำเล
ตอนคือตอนเนี้ยมีตอนเนี้ยมีห้าครับ
ห้าสัก
อ่า
แต่ตอนนี้เรากำลังเรากำลังจะกระจายเป็นแฟรนไชส์
อืม
ก็ก็ถ้าใครสนใจแฟรนไชส์ของเคนภูปังก็
แพงแพงไหม
เออ
ติดต่อได้ครับ
แพงแพงหรือเปล่า
ไม่แพงครับไม่แพงไม่แพงไม่แพงก็
เออ เออ
ตอนตอนนี้ที่เคาะกันมาใหม่ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ไม่ถึงล้านอะไรเงี้ย
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ครับก็
ล้าน
ล้าน
ก็เปิดได้เป็น
ได้เอาไปเซ็ตเลย
ใช่แต่แต่เปิด stand alone นะแต่ถ้าอยากเปิดในในห้างเนี่ยก็อาจจะก็อาจจะต้องเพิ่มขึ้นใช่เพราะว่าค่าเช่าก็ก็จะเยอะขึ้นแต่
ค่าเช่าที่
stand alone ก็ดีนะครับผมว่าแนะนำ
จริงๆเรามองว่า ธุรกิจนี้มันจะโตได้แค่ไหน
อืม
ก็ มองว่าจริงๆมันสามารถไปได้ทุกจังหวัด ครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะเปิดออกมาก็ คิดว่ามันสามารถไปได้ทุกอำเภอ
อืม
อะไรเงี้ยก็ก็ก็พยายามที่จะ กระจายให้แบบ
อีกตัวนี้คือหมายถึง
มันฉีกไปจากเดิมจากเคนสุปังไหมคะหรือว่า
อะไรนะครับ มันมันไม่ได้ฉีกกันไปเยอะครับแต่แต่มันสามารถที่จะ แมส แล้วก็ง่ายกว่าเล็กกว่าแต่กระชับกว่าอะไรเงี้ย
กว่า
โอ
ครับ
อืมจ้ริงๆพี่ถามตรงๆเลยเราไม่มีธุรกิจอย่างเงี้ยเราเป็นหนี้ไหมอะหรือไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็นด้วย
เลิศ
เห็นไหมเนี่ยพี่พาดหัวเรา
เหรอ
ใช่
เลยดาราไรหนี้
พี่
จริงๆพี่พาดหัวรอ
อย่าไปพูดอย่างนั้น
อย่าไปพลาดอย่างนั้น
หมายถึงว่านี่
จริงๆมันมีมันมีมั้ยหรือว่ามันไม่ต้องมัน
หมายถึงว่านี่นี่ธุรกิจอะไม่มี
ทุกอย่างมันมีเงินหมุนเวียนของมัน
นี่ธุรกิจอะไรเงี้ยไม่มี
เออ
อ๋อไม่มีไม่มีครับ
ไม่มีด้วยเหรอ
เราจัดการจัดสรรยังไงบ้างเพราะว่าเราทำหลายธุรกิจเนี่ย
ปรบมือนะคะ เออ
ไม่เราไม่ได้เราไม่ได้เริ่มเราไม่ได้เริ่มเริ่มใหญ่ครับ
จากการกู้ อ๋อ
คือเราเริ่มจากร้านเล็ก
จากต้นไม้อ่ะ
เออ
ๆแล้วก็ คือถ้าอันไหนถ้าอันไหนมันไม่จำเป็นนะอันไหนตัดได้มันมันก็ต้องตัดให้ไวอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไป ไปทางช่องอื่นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
คือ อันไหนยื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องยื้อยื้อไม่ได้ก็ก็หาทางใหม่
ก็คือจะไม่ฝืน
ไม่ฝืนครับ
เออ
ใช่ผมรู้สึกว่ามัน ไม่ควรฝืนเรา
อืม
เราไปทางอื่นดีกว่าเพราะว่าทางอื่นมันอาจจะใหม่กว่าแล้วก็ดีกว่าก็ได้อะไรเงี้ยครับผมก็
อืม
ค่อยค่อยๆแบบค่อยๆหาทางไปเรื่อยๆครับคือธุรกิจมัน
อืม
มันสามารถ move ได้
อ่ามันขยับขยายลื่นไหลได้
อืมใช่มันสามารถที่จะแบบทางนี้ไม่ได้เราก็ โอเคเราไปทำอย่างอื่น
เออ
ไปทำอย่างอื่นเราไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย
ไม่งั้นพี่ถามเคนมองยังไงกับการที่เอาเงินอนาคตมาใช้ในธุรกิจปัจจุบันทั้งที่เราอาจไม่รู้ว่าเป้าหมายมันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้ตรงนี้เรา
คือผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ธุรกิจมันไม่ไม่จำเป็นจะต้องลงทุนเยอะก็ได้เพราะว่าช่องทางการขายมันมีเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยครับอืมอันมันมีในออนไลน์โดยที่เราทำง่ายๆที่บ้านก็ยังได้เลยบางทีมันอาจจะกลายเป็นไวรัลแล้วเราก็อาจจะ ไม่ต้องลงทุนเยอะตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยครับผมว่า เอ่อด้วยโซเชียลเดี๋ยวนี้มันทำให้ให้ความเสี่ยงในในการลงทุนมันก็ก็น้อยลงนะครับอืมแล้วแต่ว่า ว่าคุณจะเลือกช่องทางแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าแต่ละธุรกิจที่เคนทำคือเราจะดูก่อนว่าทุนมันคุ้มไหมใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้เกินตัวขนาดนั้น
ใช่ ใช่คือไม่อยากทำอะไรเกินตัวขนาดนั้นครับเพราะ
เออ
อืม
ว่า เราไม่ได้แบบ ไม่ได้มีเงินเยอะครับ
อืม
อ่า
ใช่เราก็
จริงๆไม่งั้นพี่ถามเวลาทำเราห่วงภาพเป็นดาราไหมเพราะหลายคนมองว่าถ้าเป็นดารามันจะต้องแบบตู้มเดียวมันจะต้องแบบใหญ่ๆ
ตูมใหญ่ๆเออ
อืม
มันมีผลมันมีส่วน
พอเราทำมาขนาดนี้แล้วเรารู้สึกว่า เรา การเป็นดารามันก็ดีคือเราได้เราได้มีช่องทางโปรโมทมากขึ้น ผมว่ามันก็สนุกดีครับกับการเป็นพ่อค้าหรือว่าการมาทำธุรกิจไม่ได้มองว่า ไม่ได้มองว่ามันคือผลเสียอะไรอ่ะผมรู้สึกว่า ใครที่ทำอ่ะ ผมก็ดีใจกับเขาด้วยซ้ำเพราะว่า เขาจะได้พัฒนาแบบแล้วเขาก็จะได้มีอะไรที่มันท้าทายตัวเองขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ใหม่ๆเออ แต่ก็ไม่จำเป็นที่ต้องลงแบบว่าโอ้โหเป็นสิบล้านเอออย่างนี้ไม่จำเป็น
ตูมตาม
ก็ถ้าเขามีตังค์ก็ไม่เป็นไร
<laughs> เราก็มีแค่ประมาณที่เราไหว
<laughs> ใช่ก็คือแบบเราก็ไปตามที่
เออ
ที่เราไหวดีกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็ถ้าใครมีตังค์ก็
กำลังไหว
ก็ลงได้
ก็แล้วแต่ใช่ไม่ผิด
อ่ะแอบ แอบถามสวนทุเรียนดีกว่า
ครับ
เออสวนทุเรียน
ก็ ตอนนี้ก็ โล่งใจไปนิดนึงแล้วก็
เพราะ
ทุกอย่าง ลงต้นอะไรเรียบร้อยแล้วครับก็เหลือแค่เลี้ยงแล้วทีนี้ ก็ดีครับจากตอนแรกที่เรารู้สึกว่า เราเป็นห่วง
เออ
ว่ามันยังไม่ลงตัวสักทีอะไรเงี้ย
อ่ะ
พอตอนนี้ก็ ก็หายห่วงไปนิดนึง
อืม
เออก็ดีขึ้นครับ
ประมาณอีกกี่ปีเราจะได้เก็บเกี่ยวได้เป็นแบบว่าในหัวในหัวสวนทุเรียนเต็มตัวเออ
ต้องอีกสี่ปีเลยครับ
เออ
แต่ก็สี่ปีก็ไม่นานครับแป๊บเดียว
อืม อ่ามันประมาณเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ที่
ตอนนี้ที่ลงไปแล้วประมาณ ประมาณเจ็ดสิบ ประมาณประมาณเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบนิดๆครับที่ลงไปแล้วใช่ครับ
เจ็ดสิบไร่อ่าซึ่งก็ยังขยายต่ออีก
ก็
คาดว่า
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
อ่า
ปีหน้าน่าจะ อีกแปลงหนึ่งอีกสามสิบแล้วก็
สามสิบไร่อ่า
แล้วก็คิดว่าน่าจะเบรกไว้ก่อนแค่นี้ก่อนครับเพราะว่า
อ่า อ่า
เพราะว่า
เพราะว่าจะดูแลไม่ไหวอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เก็บเก็บตังค์ครับ
เออ เพราะว่ารวมแล้วร้อยไร่แล้ว จะมันจะร้อยไร่แล้วนะ
มันมันจะเยอะเกินนะครับ
เออมันจะเยอะเกินอ่า
ใช่ครับ เพราะว่ามัน พอเราไปทำจริงๆอ่ะ
อ่า
เราก็รู้แล้วว่าแบบอืม การดูแลมันควรจะแบ่ง section ยังไงอะไรเงี้ยถึงจะแบบดูแลได้ทั่วถึง
อืม
เราค่อยๆไปครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆก้าวไปไม่เป็นไร
ซึ่งสวนทุเรียนเราก็ไม่เป็นหนี้เหมือนกันถูกไหม คือเราเงินที่เราลงทุนไปทั้งหมด
อ่า ใช่ครับไม่ไม่ไม่เป็นครับเพราะว่าที่ของผมมีอยู่แล้วใช่ก็เลยไม่ไม่ลงทุนแค่การ
มีอยู่แล้วอ่า ปลูก
การการทำ
ลงปลูก
layout การปลูกอะไรเงี้ยส่วนอันนั้นก็เป็นเงินที่
อ่า อ่า
เล่นซีรีส์มาแหละครับ
เออ
<laughs> เราก็เลยต้องรับซีรีส์ต่อ
โอ้
ครับ
ในเรื่องของเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบราคาผลไม้อะไรประมาณเนี้ยกลัวไหมมีความกังวลไหมว่าแบบอาจจะส่งผลกระทบในอนาคตในอีกสี่ปีข้างหน้า
เออ
ถ้าส่วนตัว ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะว่า
เรื่องราคา
เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราจะส่วนหนึ่งเราขายเองได้ด้วย
อ่า
แล้วก็จะพยายามทำทำทำให้มันเป็นพรีเมียมให้ได้
อ่า
อยากจะแบบ ส่งออกให้ได้อะไรเงี้ยครับผม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายแหละธุรกิจในอนาคตถูกไหม
ใช่ใช่
คือตัวที่เรากำลังจะทำใช่ปะทุเรียน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ด้วยเหรอ
ใช่ครับอีกอันหนึงใกล้แล้วแหละก็อีกสักประมาณเดือนหน้าก็น่าจะได้เปิดเปิดตัวอันใหม่
อ่า
ครับแต่มัน อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่ใหญ่โต
อ่า
อ๋อเป็นแบบเล็กๆกุ๊บกิ๊บน่ารัก
ก็เป็นเล็กๆแต่คิดว่าน่าจะกระจายได้เร็วครับ
อ๋อ
เป็นของกินเหมือนกันครับของกิน
อ่ะรอชิม
รอชิมนะ
รอค่ะรอชิมรอชิม
รอชิม
รอชิมนะรอชิมนะ
ค่ะรอชิม รอชิมมาในหัว
ขอบคุณครับ
ทุเรียน ทุเรียนทุเรียนใต้
ขอบคุณครับ
ทุเรียน
ส่วนทุเรียนมัน
ทุเรียนพันธุ์อะไรนะของเรา
เขาเรียกอะไรทุเรียนใต้เหรอ